สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านวันนี้ก็ผู้ เอฟ ซี ผู้ที่มักเครื่องเสียงกลางแจ้งพี่น้องรถแห่เครื่องเสียงกลางแจ้งพี่น้องมื้อนี้มาช่วยงานซอยงานเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นงานอ่าอยู่วัดป่าพี่น้องงานอยู่วัดป่ามาซอยงานเพิ่นวัดป่านาคำพี่น้องก็มีตู้ซับกระแทกแล้วก็มีเสียงกลางพี่น้องเสียงกลางมาซอยงานเพิ่นพี่น้องมินิเจ็บเจ็บรถแห่พี่น้องประหยัดแบบประหยัดเบิ่งบริเวณวัดพี่น้องนี่ก็สิเป็นของพรพี่น้องของฟ้อนของฟ้อนบ่ทันมีเมมพี่น้องเป็นของฟ้อนแล้วหมู่นี้ก็สิเป็นดักเสดักหยังเพิ่นก็เสียมาเผาอยู่วัดป่าช้าพี่น้องเป็นกองฟ้อนพี่น้องของพ่อสนองพี่น้องเป็นกุหลาบพี่น้องเพิ่นเสียชีวิตเสียมาวัดป่านาคำพี่น้องเพิ่นก็สิบ่ทันสมัยบ่ทันได้เฮ็ดเมมเฮ็ดหยังเพราะว่าทุนเฮ็ดมันก็ทุนหลายพี่น้องเด้อบ่ทันได้เฮ็ดก็สิเป็นเอาอันจูดกับเพื่อนพี่น้องขนฟืนมาจูดกับเพื่อนซะก่อนบ่ทันมีเมมพี่น้องอยู่วัดป่านาคำพี่น้องหนทางเข้ามาพี่น้องนี่ก็สิเป็นทางเข้ามาในวัดป่าวันที่สิบวันที่สิบหกพี่น้องเสียแต่มื้อก่อนพี่น้องมันจะเอามาวันพฤหัสมื้อนี้พี่น้องมาลงวัดป่านาคำนี่ก็สิเป็นศาลาน้องศาลาสร้างใหม่วัดป่านาคำพี่น้องสร้างพระไว้หลายปีพี่น้องสร้างไว้น้ำมูนี่ก็มีแตะก้นตกไม้ใหญ่พี่น้องในวัดป่าน้ำมูนี่ก็สิเป็นหลักเสหลักหยังมีไปเบิดพี่น้องเสียมาห้องนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิเอามาอีกผู้หนึ่งพี่น้องมาวัดป่าพี่น้องก็เลยได้มีเพิ่นเว้าเครื่องเสียงมาพี่น้องมาซอยงานมาอ่าสวดอภิธรรมแล้วก็สวดมุ่นเย็นพี่น้องอยู่วัดป่านาคำวัดป่าพี่น้องวัดก็กว้างประมาณ สี่สิบเมตรพี่น้อง น้ำมูนี่พี่น้อง เจ้ากกไม้ใหญ่พี่น้อง แม่นเบิดน้ำมูนี่พี่น้อง เมืองบริเวณรอบวัดพี่น้องวัดป่านาคำ ก็เสียมานี่ล่ะประจำพี่น้อง แล้วก็สิมีองค์พระพุทธรูปพี่น้อง พระพุทธรูป สิมีเก้าอี้นั่ง พระเพิ่นก็นั่ง หันเป็นแท่นอยู่ข้างในพี่น้อง เก้าอี้ว่าง หมู่นี้ก็สิเป็นเทคอนกรีต ทางเขามาลงมาจากบ้านก็สิประมาณ ห้าร้อยเมตรพี่น้อง ถึงวัด เบิ่งในถังมันเป็นมีหยัง ใบในถังพี่น้อง ที่น้ำเย็นพี่น้องน้ำเย็น น้ำเย็นพี่น้อง สิเป็นทางเข้ามาพี่น้อง ทางเข้ามา ทางนี้ก็สิ เคยมาลงพี่น้อง นี่ก็เคยเอามา เผาทั้งพี่พี่น้อง เพราะว่าบ่ทันมีงบก็เลยเอาแบบ ดังๆเดิมๆเท่ากันพี่น้องทั้งพี่ มีพี่น้องปลูกกกอกกกล้วยใส่ รอบบริเวณวัดพี่น้อง วัดป่านาคำ ตำบลกุลาดอำเภอเมือง อัน จนเสียมาจังม่วง
บ่ายโมงครึ่ง
เท่านี้เท่าไหร่
เบิ่งที่หลังเบิ่ง
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง
เดี๋ยวนี้ เที่ยง บ่ทันบ่าย
อืม
พระเงียงไปหรอบ่พระ
มันกำลังไปหับอยู่
วัดแล้วล่ะเนาะ
อืมเดี๋ยวนี้
ครับพี่น้องนี่ก็เพิ่นว่าสิเอามามาส่งสการ มากองพรนี่บ่ายโมงครึ่งพี่น้อง สิบ่เว้นเว้นในวัดพี่น้อง หม่องนั่งหม่องหยัง ในนี่ห่มเย็นดีพี่น้อง ศาลา สามสี่ห้าหกหกสี่อีบสี่ต้นพี่น้อง ใส่ไม้ธรรมดานี่ล่ะว่าแต่ว่าหันคัดเงาพี่น้องคัดเงาแล้วว่าสี
นี่ล่ะ นี่ล่ะ มองไหนมึง
บัดป่าพี่น้องบัดป่าสร้างขึ้นมาแต่สิบปีพี่น้องสิบปีแล้วอยู่บริเวณถอยเอาเหียบเอาหยังเข้ามาในนี่ครับพี่น้องถอยเข้ามานี่ก็สิใส่ของฟ้อนบ่ทันมีอันนั้นพี่น้องบ่ทันมีเมมพี่น้องยังบ่ทันได้สร้างพี่น้องของฟ้อนคนก็บ่ทันมาพี่น้องบ่ทันลงมาก็สิเริ่มได้เวลาก็สิทยอยทยอยลงมาพี่น้องครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งจนแล้วงานพี่น้องลืมติดตามเลยพี่น้องของช่องวาวมุนพี่น้องสวัสดีครับ